โอ้ยนี่เห็นไหมทุกคนนี่นะ เรือน้อย ไปไหนเนี่ยโอ้โหดูน้ำแรงอยู่นะเนี่ย <laughs> เปียกสนใจ เปียกสนใจ เจงทำไรอ่ะ กุ้งเหรอ อ๋อแล้วตรงนี้มันมีไหมอ่ะ ตรงเนี้ยมันมีเหรอ อ๋อแล้วเจงทิ้งอะไรไว้สระเหรอ อ๋อ เจงดู หากุ้งฝอยเหรอ อืม แล้วก็แขวนไว้ตรงนี้เจงอะไรเป็นเหยื่อ อืม เออให้น่าสนใจว่ะ เจงแขวนเยอะไหมหลายที่ไหมอ่ะ อืม เออแป๊บเดียวเราไม่ได้เดินลงแม่น้ำเลยว่าสองวันไม่ได้โผล่มาเลยดูดิ โหน้ำขึ้นเยอะมากเลย ใช่ไหมมันเพิ่งมาเมื่อเช้าใช่ไหม เออเพราะว่ามันตกอยู่สองสามวันไงเออ เออ